สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอ การตอบคำถามทบทวนบทที่ 1 นะคะ
คำถามทบทวนบทที่ 1 1 ภายใต้กรอบการประชุมสุดยอดอาเซียนบวก3 อาเซียนพลัสทรี อาเซียนบวก3ประกอบไปด้วยกลุ่มประเทศสมาชิกอาเซียนกับประเทศอะไรบ้าง 1. ประเทศสมาชิกอาเซียน 10 ประเทศ ได้แก่ บรูไน เมียนมา กัมพูชา ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย สิงคโปร์ ลาว ไทย มาเลเซีย และเวียดนามค่ะ 2. 3 ประเทศคู่เจรจาหลัก ได้แก่ 1. จีน ญี่ปุ่น และเกาหลีใต้ค่ะ
2. กรอบความร่วมมืออาเซียนบวก 6 ประกอบไปด้วยประเทศสมาชิกอาเซียนและประเทศอะไรบ้าง คำตอบนะคะ ประกอบไปด้วยประเทศสมาชิกอาเซียน 10 ประเทศ ได้แก่ บรูไน กัมพูชา อินโดนีเซีย เวียดนาม ลาว มาเลเซีย เมียนมา ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ และไทยค่ะ 6 ประเทศนอกจากอาเซียนนะคะ หรือว่าประเทศคู่เจรจาได้แก่ จีน เกาหลีใต้ อินเดีย นิวซีแลนด์ ออสเตรเลีย และญี่ปุ่นค่ะ
นอกจากนี้อาเซียนยังมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับ 10 คู่เจรจา ซึ่งประกอบด้วย 10 ประเทศ ดังนี้ 1. จีน 2. ญี่ปุ่น 3. เกาหลีใต้ 4. อินเดีย 5. ออสเตรเลีย 6. นิวซีแลนด์ 7. สหรัฐอเมริกา 8. รัสเซีย 9. แคนาดา และ 10. สหภาพยุโรป
สมาชิกในกลุ่มนะคะมี 1 นางสาวชญานิศ สุกใส รหัส 7052 2 นางสาวนรรดีญ่า หนิเจริญ รหัส 7058 3 นางสาวนัสรินทร์ หลังเกตุ รหัส 7059 4 นางสาวอัลนา ตาหลี รหัส 7075 ค่ะ ขอบคุณค่ะ